หลับตาลงเธอที่รักขอเธอผ่อนพักอยู่เคียงข้างฉัน นั่งให้สบายผ่อนคลายชีวันณปัจจุบัน ยัดยงตรงนี้ ลม หายใจเข้า ลม หายใจ ออก ลม หายใจ บอก ถึง สิ่งที่เป็น คน หายใจ ยาว ลม หายใจเย็น คน หายใจ เป็น เห็น ลมหายใจ ลม หายใจ เข้า ลม หายใจ ออก ลม หายใจ บอก ถึง สิ่งที่เป็น คน หายใจ ยาว ลม หายใจเย็น คนหายใจเป็น เห็นลมหายใจ วันวานไม่อาจหวนมา พรุ่งนี้เพลาจะมาถึงไหม ปัจจุบันขณะจงกระจ่างใจ เพียรภาวนาไว้แค่นี้ก็พอ เพียรภาวนาไว้แค่นี้ก็พอ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจบอก ถึงสิ่งที่เป็น คนหายใจยาว ลมหายใจเย็น คนหายใจเป็น เห็นลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจบอก ถึงสิ่งที่เป็น คนหายใจยาว ลมหายใจเย็น คนหายใจเป็น สุขเย็นนิรันดร์ สุขเย็นนิรันดร์
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครูอ้อย คุณครูธนพรอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องโรคโควิด -19 เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าโรคโควิด -19 ก็ได้ระบาดอย่างรุนแรงคนเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราจำเป็นต้องเรียนรู้และนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะจำให้แม่น 4 วิธีหนีห่างโรคโควิด -19 ค่ะ ข้อที่ 1 ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ หรือเจลที่ผสมด้วยแอลกอฮอล์ 70% ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่เราออกจากบ้านนะคะ เดี๋ยวนี้เราต้องใส่ 2 ชั้นแล้วนะคะ 1 ชั้นเอาไม่อยู่แน่นอนค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดผู้ที่มีอาการคล้ายเป็นหวัด มีน้ำมูก มีไข้หวัด หรือห่างจากผู้อื่นนะคะ 1-2 เมตรเลยนะคะ ข้อที่ 4 สุดท้ายนะคะ ไปพบแพทย์เมื่อเรามีอาการเป็นไข้ ไอ จาม เจ็บคอ หรือรู้สึกว่าตัวเองหายใจลำบาก ต้องไปพบแพทย์ทันทีนะคะสำหรับ 4 ข้อนี้ถ้าเรานำไปปฏิบัติ เราก็จะปลอดภัยจากโรคโควิดอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรายวิชาสุขศึกษา เรามาป้องกันการติดเชื้อโรคจากไวรัสโคโรนา -19 นะคะ โดยวิธีการล้างมือ 7 ขั้นตอน เริ่มเลยค่ะ ขั้นที่ 1 นะคะ ฝ่ามือถูฝ่ามือค่ะทำตามเลยนะคะ ขั้นที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือค่ะ ขั้นที่ 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือนิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นที่ 4 ค่ะ ฝ่ามือถูหลังมือค่ะ สลับค่ะ ขั้นที่ 5 ถูรอบๆข้อมือนิ้วมือค่ะ ขั้นที่ 6 นะคะ ปลายนิ้วถูฝ่ามือค่ะ สลับค่ะ ขั้นสุดท้ายขั้นที่ 7 ถูรอบๆข้อมือ แค่นี้เราก็ป้องกันโรคโควิด -19 แล้วนะคะ พบกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ